สวัสดีครับ ช่องสิบัญญัติจัดไปครับผมมื่อนี้ มื่อนี้ผมก็เดินทางมาบ้าน โคกลามตำบลเขวาไร่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับผม มื่อนี้ก็สิได้พาพี่พาน้อง มาชมของสวยๆงามๆครับผมแดงจนแสบตาทั้งแม่และลูกครับผม เอา สิพาพี่พาน้อง สัมภาษณ์เจ้าของงัวต่อไปครับผม เอาพอสวัสดีครับ
ครับ
ซื้อรายงานซื้อดูพอซื้อหยัง
ซื้อฟอร์ด
ซื้อปอดบ้านโคกลามเฮานี่เนาะพอเนาะ
โคกลามนนละสีโคกลาม
ครับผม มื้อนี้มีคมหนึ่งเนาะพอเนาะ
ครับ
ครับผมเอาพาพี่พาน้องมาเบิ่งดูพอ
ครับ
แดงจนแสบตาครับผมมื้อนี้ <laughs>
นี่นะครับ
โคมนี่แม่ลูกเนาะกำลังกินนม
ครับ
ได้จักเดือนเราลูกมันเหรอ
ประมาณหกเดือนครับ
หกเดือนเต้
ครับ
ก็สมควรพ่อจะออกได้เนาะอืม
ครับ
ลูกก็ถือว่าหน่วยการดีมากเลยเนาะครับผมเนาะ
ครับ
ถือว่าแดงทั้งแม่ทั้งลูกเลย ช่วงท้ายลูกนี่ถือว่างามมากๆเลยถ้าเป็นงัวแม่นี่ถือว่าสุดยอด
ลูกสวย
ครับผมอืม ส่วนแม่กับแดงครับผม แม่เนี่ยได้จักลูกเราพอเนี่ย
ได้ลูกเดียวครับ
ได้ลูกเดียวได้ลูกตัวนี้บ่
ครับ
ลูกสีมาคือคือคือทองต่อไปเนาะ
แม่นครับ
ครับผมอืม แล้วนี่แม่นี่ ขึ้นไปหรือว่าเป็นสัตว์ไป
ผสมแล้วครับ
ผสมแล้ว
ครับ
แม่ คือ
ผม
ผสม
ที่ไหว้ได้สองเดือนครึ่ง
แสดงว่าผ่านรอบแล้วตัวนี้ครับผม
ครับผ่านรอบแล้วครับ
เอาเพิ่นว่าเพิ่นมีใบน้ำครับผมยืนยันต่อปีต่อน้องเบิง นี่ครับ ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับผม ของโชคนินิมิตฟาร์มครับผม
ผสมวันที่สิบห้าพฤษภา
ครับผมผสมวันที่สิบห้าพฤษภาคมหกศูนย์หกสามครับผม ซื้อแม่แดงครับผมอายุสามปี ผสมผ่านแล้วเนาะครับผมเนาะครับผมนี่ใบเพิ่นยืนยันมาแล้วครับผม
ครับ ขึ้นเนาะ
ซี วาย เอาเอาถือไว้ก่อนครับผมเอาสิ ผ้าพีผ้าน้องมาเบิงจุดเด่นของงัวตัวนี้ครับผม ถือว่าเป็นงัวทรงง่ามมากมากเลยครับผมเดี๋ยวอืม ช่วงบั้นท้าย ถือว่าช่วงขานี่ถือว่า ขาใหญ่ครับผมช่วงหลังเนี่ย สมบูรณ์แบบครับผมงัวตัวนี้ถ้าติดถ้า อุ้มท้องนี่คือว่างามมากเลย อืม เป็นงัวโค้งสร้างใหญ่มากครับผมอืม สูงประมาณเท่าไหร่ครับพ่อ
ร้อย สี่สิบห้าบวกร้อยห้าสิบบวกคือครับ
ครับผมถือว่าสูงเลยเนาะอืมยังวะ
ครับ ร้อยห้าสิบบวก
ครับผมถือว่าสูงอยู่ ผมกับบ่ขาดบ่อ๋ออ๋อ จังใดก็ถือว่าโครงสร้างจัดได้ดีครับผม บ่มีตำหนิหยังในตัวเนาะพอเนาะ
บ่ครับ
ครับผม
บ่มีค่าตกค่าถอน
ครับผม
รับประกันได้
เพิ่นว่ารับประกันได้เลี้ยงเนี่ยอ่าเพราะว่าอยู่กับเพิ่นมา หูกับพอดีกับปากครับผมเป็นงัว แม่แม่กระทบเนาะ
ถบน้อย
ครับผมถือว่า หูกำลังถือว่ากำลังงามถือว่า คันแม่นโลกไส้บามันก็ถือว่าให้โครงสร้างได้ดีมากครับผมแม่นี่ลักษณะเนี่ยอืม แม่โครงสร้างใหญ่ แล้วก็ยาวครับผมช่วงท่อนขาถือว่า ยาวดีเลยครับผมอืม สีแดงครับผมทั้งแม่ทั้งลูก ลูกอายุหกเดือน ลูกเนี่ยบ่รู้ว่าเป็นลูกสายพันธุ์ตัวใดเนาะพร้อมเนาะ
ครับ
เพิ่นว่าเริ่มพอนะมัน <laughs> เพราะว่าตอนเสื่องนี่ครับ คือว่าละ
บ่ได้สนใจ
ครับผม ตอนนั้นช่วงงัวพอท่านใดนั่นก็ เสื่องแล้วกันเลยว่า มันมันมีเพิ่นมีหลายตัวอยู่ครับผมทึ่งเท่ออกเท่อออกเขาอยู่เนี่ยอืม ถือว่าโครงสร้างดีมากครับผม เอาพอ เปิดสู้พี่สู้น้องทางใดบอราคาเนี่ยของเฮา อืม
ก็ ว่าแสนสองนะครับ
เอาอีพอว่า
ก็
สิบสองคือแสนสองหมื่นเนาะพอเนาะ
ครับ
ครับผม เบอร์โทรเดี๋ยวพอ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์สี่สาม
ศูนย์สี่สาม
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
ห้าสาม
ห้าสาม ครับผม สนใจกับโทรมาหาพอได้ทุกเวลาครับผมอืม ถือว่าผู้ใดได้ไปก็คงจะโอ้ สวยงามมากครับผมงวดตัวเนี้ยจุดเนี่ยอืม ถือว่าได้กำไรเนาะพอ
ครับ
ผสมได้ที่ไหวถือว่าช่วงนี้ที่ไหวกับ
มาแรง
มาแรงครับผมถือว่า บ่บ่ผิดหวังกันกันว่าซีไหวเขาท้องหรออืมขอเป็นซีไหวเทียนเนาะพ่อเนาะ
แม่นโพด
<laughs> เพราะว่าใบเพิ่นก็ถือว่าโอเคนะอืม
ครับ บ่กล้าเซิงขี้ร้ายก็ได้ครับ
ครับผมแมนเพิ่นว่างัวงามบ่บ่กล้าเสื่องขี้ลายดอกว่านะ เอาครับผม ถ้าสนใจจังใดก็โทรมาหาพอได้ทุกเวลาทุก ควรจะเอา เอาลูกออกจากนมได้เนาะ
ครับ
เพราะว่า
ซื้อไปก็แยกได้ก็แยก
ครับผมซื้อไปก็แยกครับผม
บ่แยกก็เอา
คันบ่แยกกับแม่ก็สิอัน <coughs> ก็สิ
แยกก็แยกบ่แยกก็เอาค่ากันไว้
<laughs> แต่ว่าขนาดลูกกินนมกะกะบ่ส่งบ่ส่งจอยแล้วเนาะ
ครับ
ส่งส่งใหญ่ยาวดีครับผมอืมก็ยังส่งอ้วนสมบูรณ์ดีอยู่ ถ้าถ้าเอาลูกออกแล้วก็ แม่ก็สิสมบูรณ์สร้าง <coughs> สร้างเนื้อขึ้นมาแทน
หนาตึบ
ครับผม ก็จะดูดีมากครับผม เอาครับสำหรับคลิปนี้ ก็เอาไว้แค่นี้ครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ